สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาแยกสายพันธุ์อ้อยนะครับ ที่เป็นอ้อยดำ ที่เป็นอ้อยดำเมอริชาร์ดหยวนเจียงนะครับผม หรือว่าอ้อยพันธุ์อื่น แต่ว่าตอนนี้จะมาแนะนำแค่2สายพันธุ์ก่อนนะครับ ก็คือเป็นเมอริชาร์ดนะครับ ก็จะมีลักษณะสี ลำสีดำเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ นะครับ สังเกตดูว่า จุดแรกเลย ก็จะเป็น ถ้ายังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวพามาดูชัดๆนี่ฮะ ก้านใบคอใบครับ ตรงนี้ จะออกแดงเห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าตรงนี้ครับ ตรงที่ชี้อยู่ หรือว่าต้นอ่อนที่ว่าเป็นต้นกล้าครับตัวนี้จะออกสีแดงๆ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ ส่วนกาบใบ ก็จะออกสีขาวสีเขียว เขียวอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เขียวแบบนี้ แล้วก็จะไม่มีร่องตาหรือถ้ามีก็มีน้อยมากครับ เนี่ยครับร่องตามัน จะไม่มีร่องตานะครับ ตาจะกลม นะครับ อันนี้จะเป็นเมอริชาร์ด ส่วน หยวนเจียงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันหยวนเจียงเป็นลักษณะแบบไหน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใบนะครับใบหยวนเจียงเนี่ย จะไม่ขึ้นชี้ฟ้าขึ้นตรงอย่างนี้ ถ้าใบใหญ่ๆจะ ไม่ชี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหยวนเจียงกันนะครับ เป็นลักษณะยังไง เนี่ยครับ อันนี้หยวนเจียง ก็จะสังเกต ที่เห็นเลยคือกาบใบเนี่ยครับ กาบใบตรงเนี้ย ก็จะออกสีชมพูชมพูม่วงๆแล้วก็ ตานะครับ จะมีร่องตา เดี๋ยวนะ แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าไม่ค่อยชัดอันนี้ ก็จะมีร่องตาตรงนี้ครับ ขึ้นมานิดนึง นะครับ ส่วนใบก็จะใหญ่โค้ง นะครับ ตรงนี้จะไม่ออกสีม่วงหรือว่าสีแดงนะครับ เดี๋ยวหาดูลำชัดๆเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ที่ชี้เนี่ย มันจะไม่เป็นสี อะไร ก็คือมันจะเป็นสีเขียวอะครับนะ ดำๆเขียวๆ ส่วนกาบใบก็จะเป็นสีออกม่วงๆชมพูชมพู แล้วก็จะมี ร่องตา นะครับ ตาจะใหญ่ ปลายตานี่จะแหลม นี่ครับร่อง นี่ครับ จะไม่เหมือนกับเมอริชาร์ดเมอริชาร์ดนี่จะเป็นอย่างนี้ อีกรอบหนึ่ง ตานี่จะเป็นอย่างนี้ ตาผิดกันเลยนะครับ อันนี้คือสามารถ คือถ้าเห็นโดยทั่วไปหรือว่าทางกายภาพมันก็จะคล้ายๆกัน อันนั้นก็หยวนเจียง อันนี้จะเป็นเมอริชาร์ด ไม่ค่อยงามครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีใดๆเลยทั้งสิ้น ปลูกแบบบ้านๆตามยถากรรม ครับ สวยมั่งไม่สวยมั่งก็ ว่ากันไปครับ เนี่ย ครับ ตาหยวนเจียง นะครับ จะแหลมๆปลายจะแหลมๆ ครับพอแยกออกกันแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำ อ้อยสายพันธุ์อื่นต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ